สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ บ่าวเพ็ชร คอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมชม สระช่างธีร์นะครับเพิ่นขุดลอกใหม่นะครับเบิ่งพี่น้อง แมคโครกำลังจกอยู่นะครับมาเยี่ยมมายาม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่เบ็ดแล้วก็ลงปลาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดพร้อมฟังทางนี้บ่ได้จกนะครับแต่ว่าเราสิ ลองใส่เบ็ดเบิ่งว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้มากันทีมงานคุณภาพคือเก่ามาช่างธีร์ เจ้าของพื้นที่นะครับบ่าวกึมแล้วก็ ต่อตุเนาะพี่น้อง เนี่ยท่านได้กินข้าวเช้ากันเด้อพี่น้อง เพิ่นเปล่งน้ำออกนะครับหม่องนี้ เนี่ยปลาที่อยู่ในนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นจกขึ้นแล้วเขาสิมางมซอยกันนะครับ ว่าสิได้บ่ กับบรรยากาศ นะครับแบบบ้านๆบ้านนอกครับ สร้างที่กับ ไทยพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่อันนี้สระข้างบนนี้ จกเรียบร้อยละนะครับข้างบนเนี่ย เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรพาไปเบิ่งครับ ขนาดใหญ่เติบนึงอยู่ จกเรียบร้อยแล้ว เบิ่ง โอ้ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ยามปล่อยปลาปล่อยหยังเอาไว้กินกันไว้สังสรรค์ นำพี่น้องมาหามาเยี่ยมมายามนะครับเนาะ นี่มาทีมงาน มาตุพุ่นเดี๋ยว กินข้าวเช้ากันพี่น้องมื้อนี้มีเนื้อมาคือเอามาซอยจุ๊ เดี๋ยวเฮาซอยจุ๊กินแล้วเฮาไป พาพี่น้องไปใส่เบ็ดไปหาปลานะครับเนาะ นะพี่น้องเบิ่งเนื้อคือเอาไปใส่มาใส่เนี่ยบ่าวเพ็ชรที่บ่พ้นเนื้อดอกพี่น้องเอ้ย นะ บ่าวตุ อ่ะสวัสดีพี่น้องนะครับบ่าวตุ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ๋อสั่งที่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับผม
พี่น้องครับ <laughs> ครับวันนี้มายามช่างธีร์อยู่สวนนะครับเนาะ
ไอ้เจ้าของสวนเด้อพี่น้องเด้อนะ
ก็ได้ส่งยากเนี่ย
เบิ่งอันนี้สวนยางของช่างธีร์ครับพี่น้องนะ อันนี้ ให้คนกรีดแล้วครับแล้วแต่เขาสิมากรีดให้ยามใดนะครับแล้วก็เขาสิแบ่งให้เท่าใดก็แล้วแต่นะครับช่างธีร์
ครับผม แล้วจะขอชี้แจงครับ
<laughs> นี่ต่อตู้อ่ะอ๋อเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะหั่นเนื้อแล้วก็ ลองซอยจุ๊นำกันครับ หั่นเนื้อ เอาพี่มาเบิ่งให้พี่น้องมือใกล้ๆ มื้อนี้โอ้ยเนื้อเบิ่งเนื้อ มื้อนี้บ่าวเพ็ชรมา จัดนอกสถานที่ให้ ต่อตู้ครับ <laughs> สั่งที่
ช่างธีร์ช่วยได้
เขียงเฮาพี่น้องเอ้ยกดเอาสะก่อนเด้อเขียง
เอาแบบธรรมชาติครับมื้อนี้ครับบ่ได้อยู่บ้านครับ
แต่ธรรมชาติเด้อ เอาแบบ 4x4 ตอนน้อยๆเอาเนาะ แบบลูกเต๋า สร้างที่กินได้บ่เนาะ เขียวบ่มีเด้อพี่น้องสร้างที่ ธรรมดา
วันนี้นะครับมื้อนี้อาจจะมีนางเอกช่องนะครับ มายามนะครับ
อยู่ไสอะ กินซอยจุ๊เนาะบ่
นั่งเฝ้ารถแมคโครอยู่
อย่าไปกวนเด้ เขาเนียงเอาเฮาเด้ เนื้อสดๆใหม่ๆคือเก่าเนาะมื้อนี้ต่อตู้ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อทางด้านหม่องบ่าวเพ็ชร พาไปน่ะ พี่น้อง ชึบ โอ้คักหลายเนื้อ พอดีบ่สร้างที่กินได้บ่ส่ำนี้
โอ้ได้ครับสร้างที่ไม่มีปัญหาครับ
มื้อนี้ให้สร้างที่เป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้อง
สร้างที่ก็ว่าสิออกคลิปเป็นจักยามได้
เปิดช่องก็ได้ดิ
เออโอ้ยเปิดช่องกับท่านได้เปิดอยู่
เดี๋ยวสร้างที่จะเปิด ช่อง
จักเบรกก่อนครับจักเบรกก่อน
เอาให้ต้น
เบรกไว้ก่อนครับเบรกไว้ก่อน
ไป โอ้แก่ข้าวพี่น้อง
เกี่ยข้าวก่อนครับ
ใส่น้ำเลย พี่น้อง ยกขึ้นมายังเห็นบ่เนี่ย เห็นยัง <laughs> พี่น้องไอ้ข้าวด้วย เอาต่อตู้รู้ป่ะเนี่ยมันทั้งต่อตู้รู้ ตู้แก่ข้าวด้วยก่อนชิด เนื้อนะพี่น้องเอาถือเข้าตามพี่ลูกโป่งความ
บ่จกแต่ข้างเครื่องบ่ลงมา
เป็นมือสั้นๆนะครับ เป็นมือสั้นๆ
บ่มันเอางาน ข้างหน้าออก
แก่ข้าวก่อนพี่น้องแก่ข้าวก่อนแก่ข้าว
ก็มันรุ่นน้ำ
หั่นไปเรื่อยๆหั่น ครับพี่น้องโอ้ยบ่าวเวทเด็กเนียงผู้เดียวได้นี่ตับทำยังไงนี่ แต่ว่าแบ่งให้โม่น้ำเนี่ย ชึบนี่
เอาตา
บ่เอาเลย
เว้ย
เอาละ
เอากันนะ
ดูละ
เอาสร้างที่นะแม่สร้างที่นะ
ให้มือกล้องมันยักหน่อยก่อน
จับกล้องให้
เดี๋ยวกล้องมันสิบ่เที่ยง
จับกล้องให้สร้างที่นะหันไปสร้างที่นะ
ต้องพากันเที่ยวปลาที่
เจ้าของสวนเด้
ครับพี่น้องครับโอ้สัตหะได้อยู่หลายเทื่ออยู่ด้วยครับเด้อ
ของพรรษา
เขาพรรษามื้อนี้เป็นสัตหะมื้อแรก พอดีได้พาหมู่มายามคันชีบอนจังใดกับบ่คือเอาครับพี่น้องครับม่วนๆน้ำกันเด้อ
สัตหะเทื่อนึงได้จักมือก็7 มือ
7 มือครับ โอ้จะมันมักคักเนาะเอาในกันเลยเนาะ
บ่มักปานใด
<laughs> บ่มักปานใดครับพี่น้อง
ฮะนี่บัดนี้ ของเราจะหั่นเนี่ย เดี๋ยวตั้งแต่เบากึมท่านได้มาสมทบด้วยพี่น้องเดี๋ยว
โอ้ยเนื้อเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่
สดใหม่ๆ
สดเลยครับสดจากเขียง
หันมาทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งดีๆ โอ้มือกลองบ่าวเพ็ชรก็ได้เนาะ สบายสบายเด้อพี่น้องมื้อนี้มันสบายสบายครับบ่มีหยังหลายแต่ว่าเฮาก็ หันมาบัดนี้เฮ็ดแจ่วเพี้ยโอ้เพี้ยเฮาเด่นหน่อยคนเนาะ
จะเป็นให้น้อย
ใส่พริกก่อน
พริกแท้นะครับของแท้นะครับ
พริกของแท้ได้นะ
บ่เป็นพริกปลอมนะครับ
ผงชูรสครับพี่น้อง
อันนี้ก็ของแท้คือกันครับ
ผงชูรสนี่เบิ่ง ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายเอา
โอ้ยไก่โทษ อันจิมัว
น่าตกใจ <laughs> ใส่ลายแซ่บลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องฝีมือบ่สำคัญกินกันอยู่ผงชูรสนี่นะ เดี๋ยวเราเติมบีขวดไปหน่อยนึง พี่น้อง เมื่อปิดไว้พี่บีขวด เมื่อปิดไว้ยี่ห้อคันอยากให้บ่าวเพ็ชรโฆษณาเนี่ย แจ้งมาเลยเด้อพี่น้องเด้อแจ้งความจำนงมาเลย
บ่หันบ่าวเพ็ชรสิเฮ็ด ตัดหน้านะครับ โครงการข้างหน้า
น้ำปลาเอื้อนเด้อพี่น้องน้ำปลาเอื้อน
ใส่หลายเข้มหลายวะเนี่ย
ใส่หลายเข้มหลาย
รถไทย
ข้าวคั่วครับพี่น้อง
ข้าวคั่วนะครับ
คัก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  วันนี้คอนเทนต์เฮาอยู่พี่น้องบอกว่าคอนเทนต์ให้ออกมากินข้างนอกเนี่ยพอดีเลยพี่น้องหมอเจาะขนาดเลย
ได้โอกาสดี
โอกาสดี
โอ้ได้บรรยากาศป่าๆเนาะ นั่งกินในป่าบรรยากาศ
สวนยางเราบ่เป็นป่าดอกพี่น้อง ทางในยงเฮานี่ส่วนมากก็เป็นสวนยาง
เปียกแตกหน้าตายหลายเนาะ เอาปุ๋ยมาใส่เขาสิกินเด้อ รักษาปีนึงขึ้นมาให้ใครอยู่
วน บ่ยากครับ
คันตายต้นใดตายก็เศร้ากรีด
มันบางหลายนี่แล้ว
โอ้โห คนขนาดนี้พี่น้องมึง
คนอันขีดบ่อันหาผ่าขาดติดมือติดมีดน้ำ อยู่หันไว้ ท่านจำมันต้นใดหน้าตายเนี่ย
เติมบีขวดเข้าไปอีกหน่อยนึง
ครับ
เอา
มัน
ได้ละ
ไปน้ำมีดเนี่ยทำโลกมันก็อันนึงนี่ไม่
เอาพูดละซ้อน
มาลูก
เอาเนี้ย
กินเนี่ย
มา
เอาเลยเอาเลย
มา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 
ไป พี่น้องเบิ่ง ก่อนจวด อ๋อ โอ้มาบาดนี้คำแรกเด้อพี่น้องเขาท่านได้กินได้ด้วยนะ เอาคำใหญ่ๆใส่ตับพร้อม
เอาเขา ไว้อยังในรถเนาะ
โอ้ย เขาจะเฝ้าถึงเบิ้งพี่น้องคำนี้เด้อเบิ้ง อ่ะด้วยเส้นนี้นี่พี่น้องเบิ้งนี่ พี่น้องคือเก่าละ
แซ่บแซ่บ
แซ่บกว่าสุเทือเด้อพี่น้องเด้อ ฮะต่อตู้ด้วยเนี่ย
แซ่บครับ เจอเลยครับ
ผัก
ปวดเนาะ ซอยจุซื้อกระจ้างแมคโครมาเป็นฉากหลังให้เนาะพวกเจ้าเนี่ยรวยครับโอ
เอานี่พริ
้
ก
ปวดแท้ๆเลยว่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ตบท้ายครับพี่น้องตบท้าย
โอ้
เอ้ย
เอาสั่งทีดูสั่งทีจากตอนน้อยๆดู
เบากึมก็มาแล้ว
สั่งทีจากตอนน้อยๆดู
ครับพี่น้องครับ
ที่เราให้มันเป็นตะมีปลานี่ไหม ไปเบิ่งไหม
ฮะ
ที่กระเจ้าขวดนะเอา
โอ้พี่น้องเอ้ย
มากิน
โอ้ซอยจุก่อนซอยจุก่อนบอกคือมาสมทบด้วยพี่น้อง
เอาครับ ซอยจุกันพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
เอาครับพี่น้องครับ
เอาตบท้าย
เอา
ตบบอก
แม่นอยู่บ่มากินปลากินเนื้อเนี่ยฮะ
ครับเหลือพี่น้องครับเอาช่างขึ้นมา
เอาโอ้
อ๋อ
เดี๋ยว ตามที่จริงสูตรโบราณนี่ก็ผิดแขนงแล้วเพิ่นว่า หากินของป่ามาเอาของตลาดมา
โอ้คักคักคัก
ข้างในพี่น้องครับโดนแล้วสั่งที่ว่าเลย กินเนื้อเขาห้ามกินเนื้อช่วงนี้ สั่งที่เขาพรรษา
เขามันสาไปกินเนื้อป่ะ
แซ่บเลยครับพี่น้องแซ่บ
ครับ
สินหาเอาเวิร์ด
เอาเบิดเมียก็บอกยกขอสามเป็นไว้แน่เท้า <laughs> ก็เลยจัดไอ้เรื่องขอสามครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บอกกูมาลองบอกกูมาให้บอกกูจักเปียกด้วย โอ้บาตูนี่หยุดไปอยู่เลยเด้อพี่น้อง
หยุดบ่ได้แล้วครับ
เบาเกินบ่มักปานใดเด้อ
เออได้ แซ่บหลาย
เมื่อคืนนี่อดใจบ่กินน้ำเบาเกินเลย สิตายเขา
มายก มาลองให้พี่น้องมึงนะ
เอา
โอ้สีมืดๆเนาะฟังทางนี้เนาะ
เอา
ครับครับ
บ่มักปานใดพี่น้อง
บอกคือบ่มักปานใดเด้อฝากติดตามนะ
ครับ
ฝากติดตามบ่าวเกิมนะคำหน่อยเด้อพี่น้องนะคะ บ่าวตุ
เบาตุต่อตุแฟมิลี่ครับ
ต่อตู้แฟมิลี่นะครับเนาะ
เบากึมกะ
มื้อนี้ได้ออกสถานที่นะครับ
ขาดช่วงอยู่
ช่วง
ได้ออกนอกสถานที่
เดี๋ยวลงเรื่อยๆแล้วครับคลิปเนาะก็ทยอยลงเอาบ่าวเกิมเอาจักหน่อยด้วย
โอ้
ซอยจุ
ขอตับเด้อพี่น้อง
แบบบ้านๆมัน ซอยจุน้ำถงไห้ทงหน้าโอ้บ่าวเกิมแม่เอาตับเสย บนน่ะตับต้นบางใหญ่เด้อพี่น้องบ่าวเพชรเฮ็ดไว้เด้อนะ เห็นได้
โอ้แซ่บ
คักเนาะพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศ
พี่น้องบอกครับโอ้โห
เอาเดี๋ยวค่ำ มักจะตับอยู่แล้ว
อุปกรณ์เขานะครับที่หากินมื้อนี้ครับ
นี่
ได้เบ็ดปลาไหลนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้นะครับ
ให้บ่าวเพ็ชรบังดู ให้บ่าวเพ็ชรเนี่ย
ตอนนี้ซอยจุถาครับ
เอา
บ่าวเพ็ชรคำใหญ่คือเราน้องเอ้ย
เบิ่งบ่าวเพ็ชรกินครับเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
ผมว่าต้องห่วงบ่าวเพ็ชร
คำใหญ่
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
สโลแกนครับต้องคำใหญ่ครับ
นะตุ้ยนี่เจ้าเพียเนี่ยโคตรคดีขนาดนี้เจ้าเพีย
เจ้าเพีย
โอ้พริกใส่อยู่เนาะพริกใส่
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ลืมกระเทียมมานำ ลืมขัด
เครื่องบุครบไปเลยเนาะแต่ว่าอยู่น้ำปลาเนี่ยพี่น้องแซ่บคักเนี่ย ซุ่มการยำ
สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ
ค่อยตัดต่อทีละหน่อย
ผู้ใด อยากมายามบ่าวเพ็ชรมาเด้อพี่น้อง ไปนี่ ใส่ลองมือน้องมือเนาะ ตุ้ยแบบนี้
โอ้ เนื้อสดคักเนาะ
ไม่
สดๆจากเคียงเลย
พูดนะ
มา เก็บบัวกัน
เอา
แต่ว่ามื้อนี้นี่เฮา หลักๆเฮาสิมาใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง โดยฝีมือของบ่าวกึมใส่เบ็ด
เราเกินบริเหตุข้อมูลแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาเทีเดียว
นะ บ่มักปานใดเด้อพี่น้องบ่าวกึมว่าบ่มักปานใด
โอ้เฮียสิส่ง
โอ้คักพี่น้อง
ปากหัว
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรบ่าวกึม บ่าวตุ นะครับกสิ นั่งกินซอยจุกินข้าวอิ่ม นะครับเนาะไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้านะครับ
สวัสดีครับพบกับเบากึมนะครับน้อยอีกแล้วนะครับ ที่ได้รับเกียรติ ครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานกับเบาตุ๊แฟมิลี่นะครับ มาใส่เบ็ด หน้าคู่นะครับ เดี๋ยวมาซอยรุ่นน้ำกันนะครับว่า เป็นยังไง ครับก็ติดตามครับผม
ครับพี่น้องครับตอนนี้ได้ข้าวดีแล้วครับ
นี่ปลาเนาะ
ได้ปลาแล้วครับ ขนาดน้ำพ่ท่านได้เห็นอย่างได้เลยครับ ผลงานของเมโคนะครับ
เดี๋ยวเขากินอิ่ม เดี๋ยวเขาจะพาพี่น้องไป ครับอีดิ เอาพี่น้อง
บรรยากาศดีครับ พี่น้อง เย็นสบาย
ไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทางที่นะทางที่ยังท่านไหนพี่ทางที่
กินสุดเด้กินหมาเนี่ยโอ้พี่น้องเมื่อกี้สร้างที่ไปเอาปลาคอแม่โคตักมาให้
อันนี้นี่บะข้อนี่ซ้ำกันนะครับของสร้างที่นะพี่น้องเอ้ยคนหน่อยกันซ้ำกันนะเบิ่งดู
คนน่ะ ปลาคอ
ซ้ำกันกับโป้มือบ่าวเพ็ชรนี่แม่พี่น้องเอ้ยเนี่ยเดียวกันนั่นละ บอกพี่น้องไงว่าพี่กัด สวนนาไร่สวนผสมของสร้างที่อยู่ที่ตั้ง
ครับ ครับผมอันที่ตั้งคัน
ผู้ใดอยากมายาม
แฟนเพจพี่น้อง FC อยากจะมายามเนาะครับเนาะว่าจะเป็นแฟนเพจของบ่าวเพ็ชร คอสะพานของต่อตู้แฟมิลี่แล้วก็เบากึมนะครับหน่อย
ครับ
อยากสิมาพิกัดก็อยู่ บ้านชุมพลนะครับอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ระหว่างกลางบ้านหัวเวียงงามนะครับขี่จากบ้านชุมพลมาประมาณ1 กิโลนะครับติดถนนทางลาดยางเลยนะครับพี่น้องครับ เนื้อที่ประมาณ150ไร่นะครับผู้เฒ่าแบ่งให้ไร่หนึ่งนะครับ <laughs> โมเรียน <laughs> เพิ่นก็แบ่งให้ประมาณ37ไร่นะครับ
สร้างที่นี่ พี่น้องที่หลายเด้อพี่น้องสร้างที่นี่
โสดบ่เนี่ย
บอครับ
หึ
บ่เหลือ
<laughs>
<laughs> หัวแตกกันแล้วนะครับผู้ใดอยากมานะครับเนาะ
โอ้คือว่าเปลี่ยนเรื่องแท้โอ
ก็เชิญแวะมาได้เนาะนะค้รับครับยินดีต้อนรับ
ครับ
ในหนึ่งทฤษฎีเกษตรที่หนึ่งทฤษฎีใหม่หนึ่ง โอ้ยสร้างที่จำบ่ได้เนาะ เกษตรหนึ่งทฤษฎีหนึ่ง
ครับผม จักหน่อยก็สิจำหยังบ่ได้เลยจำเมียก็บ่ได้จักหน่อยนะพี่น้องอีกสักครู่นะ
หนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับผม
หนึ่งยังก่อนหนึ่งผลิตภัณฑ์
อีกจักหน่อยนี่จำเมียก็บ่ได้เลยพี่น้อง
หนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นของทางราชการเพิ่นมอบให้
ครับ
สร้างที่ก็ได้ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับเฉพาะที่ขุดนะครับ
บ่าวเพ็ชรก็ไปขออยู่
บ่าวเพ็ชรได้หาไร่สร้างที่ได้3ไร่นะครับลงทุน3ไร่
เดี๋ยว
บ่าวเพ็ชรก็จะประมาณไร่หนึ่งพุ่นละสาเพิ่น
มือใดที่ได้ไปนั่นก็สิพาพี่น้องไปคือเอา
โอ้ไป
มือ
ครับไปครับ
ใดที่ได้มือใดที่เขาอนุมัติบอกว่า
ครับ
บ่าวเพ็ชรได้สระเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ครับผม
มือเขาคนนะแล้วก็พาทีมงานคุณภาพไปพร้อมนะพี่น้อง
ไปครับ
แล้วก็เอาง้อไปฆ่าเป็นตัวบ่คือยังไง
เอาสั้นบ่ครับ บ่ได้ไปเบิ่งสาเด้อครับสิไปกินเนื้อครับสิไปกินเนื้อ
อันเนื้อนี่ขาดบ่ได้เด้อขาดบ่ได้เด้อ เดี๋ยวอันนี้ยังนี่ เอาฮอกซอยจุบ่นี่
โอ้ยแซ่บคักพี่น้อง
หมาเด้อพี่น้องบ่ซอยจุเด้อ บ่าวเพ็ชรเว้าเล่นนะอย่าดราม่าเด้อพี่น้อง
เจ้าของช่องคนนี้น่ะ ผู้นั้นนั่งอยู่ทางหลังหมด
หลังจากคลิปนี้นะครับหลังจากอันนี้อัดบ่ได้อันนี้ได้อัด หลังจากคลิปนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวหลังจากกินข้าวอิ่มซอยจุอิ่มแล้วนะครับ บ่าวเพ็ชรสร้างที่ต่อตู้แล้วก็ บ่าวกึมนาคำน้อยสิพาพี่น้องไป ใส่เบ็ดนะครับเอาปลาไหลเอาปลาข้อเอาปลาทุกปลาแล้วที่จับได้นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ กินข้าวเช้าก่อนซอยจุเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านะครับ หลังจากคลิปนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับติดตามได้ทั้ง3ช่องเลยนะครับเนาะทั้ง
สี่ช่อง
บ่าวเพ็ชร
สี่ช่อง
สี
เป็นยังบ่ทัน <laughs> บ่ได้ออกเด้อ
บ่ได้อ <laughs> ทั้ง3ช่องเลยนะทั้งต่อตุแฟมิลี่บ่าวกึมนาคำน้อยแล้วก็ช่องบ่าวเพ็ชร
ครับผม
คอสะพานนะครับเนาะ สิได้ ใส่เบ็ดแล้วก็มาติดตามว่า
ตักยาง
สิได้หรือบ่ได้นะครับพี่น้อง
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน มาลุ้นกันแต่ว่าตอนนี้นั้น
อิ่มแล้วครับ <laughs> ตอนนี้อิ่มแล้ว
ซอยจุนี่เรียบร้อยเลยนะครับแซ่บหลายนะพี่น้องคือก่อนละนะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศแบบบ้านๆแบบบ้านนอกเนาะ
ซอยจุเลย
ครับผม
บ้านนอกเฮาแบบบ้านนอกเฮานะครับบ้านป่า
บ้านป่า
อยู่ไกลเนี่ยนะครับเนาะของอำเภอนายูงเนาะ เอาคลิปนี้บ่าวเพ็ชรสิเดลาดิ
ลาให้กันครับ
ครับ
ต่อตู้กับศิลาให้กันครับ
ต่อตู้กะลาบ่
เบาขึ้นกับศิลาให้กัน
ร้านนำเนี่ย
แต่ว่าติดตามเรื่อง
แต่ว่า
มีอีกคลิปเนาะที่เฮาหาปลานะครับเบิ่งพื้นที่นะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ฝากช่อง
อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับต่อตู้แฟมิลี่พร้อมกับบ่าวเพ็ชร คอสะพานนะครับ
เบากึมนะครับน้อย
เบาเกิมนะข้างหน่อยนะครับ
ครับ
ฝากไว้น้ำแน่นะครับช่องน้อยๆนะครับ
ครับ
ยังก่อนปากในอ้อมอกอ้อมใจ
ไว้
ใจโอ้โหบานบ้าหมอลำ
ในซอกลืบ
รักทีมงานน้อยๆแต่ให้รัก
แต่ขอให้รัก
รักน
นาน
นาน
านๆ
ๆ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ทีมงานคุณภาพลาพี่น้องไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ